แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อย่างด่วนเลยนะคะ ยื่นทบทวนสิทธิ์มาตรา สามสาม สามเก้า และ สี่สิบ รับเงินเยียวยาสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท หมดเขตวันนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใครยังไม่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ สำนักงานประกันสังคมเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยาสำหรับนายจ้างและผู้ประกันตนทั้งสามมาตราในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม ที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการเยียวยา โดยสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม ให้รีบยื่นแบบคำขอทบทวนสิทธิ์โครงการเยียวยาภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนกรณีที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์แต่ตกหล่นเงินยังไม่เข้าบัญชี ให้ท่านรีบแก้ไขดังนี้นะคะ คนที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ให้รีบดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน หรือเปลี่ยนจากพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ เป็นพร้อมเพย์ผูกกับเลขบัตรประชาชน ส่วนคนที่บัญชีปิดให้ดำเนินการเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนด่วนนะคะ สอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ เพราะอาจจะได้รับสิทธิ์แต่ไม่ทราบ เลยไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะ หรือ สอบถามที่ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน โดยการ inbox เข้าไปแจ้งหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และเรื่องที่ต้องการสอบถาม เจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบเมื่อได้คำตอบก็จะติดต่อกลับนะคะ ทั้งนี้ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ตามเงื่อนไข จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ ส่วนผู้ประกันตนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ก่อนจะยื่นขอทบทวนสิทธิ์ให้สำรวจเงื่อนไขก่อนว่าเข้าเกณฑ์หรือไม่ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา โดยผู้ประกันตนทั้งสามมาตราที่สามารถทำการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ ต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง ประกอบอาชีพหรือพักอาศัยอยู่ในจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดใน ยี่สิบเก้า จังหวัด เก้า ประเภทกิจการนะคะ ขั้นตอนการขอทบทวนสิทธิ์ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มยื่นขอทบทวนสิทธิ์ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยและถูกต้องพร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ อันนี้สำคัญนะคะ แนบเอกสารได้แก่สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาใบเสร็จ สลิปชำระเงินสมทบถ้ายังมีอยู่นะคะ ส่งเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่ หรือส่งทางไปรษณีย์แบบลงทะเบียน ซึ่งจะยึดวันประทับตามไปรษณีย์ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ และสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในส่วนของการดาวน์โหลดแบบฟอร์มจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ รีบด่วนๆนะคะ ยื่นขอทบทวนสิทธิ์มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ซึ่งจะได้รับเงินเยียวยาสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ สามสิบเอ็ด ตุลาคม